พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ อร่อยไหมลูก แมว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 ตัวไหนยังไม่มานะ อ่ะแมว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 มากินข้าวลูกมากินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วบิดขี้เกียจเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะยังอีกสองตัวค่ะ อีกสองตัวยังไม่มาเสืออยู่ไหนคะ
เสือเขาเป็นสาวแล้วเขาก็เลย ปีกวิเวกแล้ว
อ๋ออย่ากัดกันนะลูกอย่ากัดกันอย่าทะเลาะกัน โอ้อย่าทะเลาะกันลูกน้องเสือเป็นสาวแล้วก็เลยไม่คบเพื่อนเลยเหรอ โอ้อยู่ส่วนตัวไม่ใช่ท้องแล้วเหรออยู่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้องแมวน่ารักทุกตัวเลยค่ะ กินข้าวสลูกกินข้าวกินข้าว ขอบคุณทุก มาค่ะมาค่ะ ไหนคะ
หมามันไล่ไปบ้านยายดอก
แมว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  1 2 3 4 5 6ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เรียกมาครูว่ารันยู พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ